ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเขาก็จะมา สอนทำเป็นบัตรประชาชนปลอมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะทำจากกระดาษนะคะทุกคน นี่มันก็จะระบุชื่อวันเกิดแล้วก็อายุของเราไว้นะคะ แล้วก็มีรูปเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ข้างหลังก็จะเป็นชื่อ YouTube เราแบบนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปเราเหมือนกันนะคะ ทุกคนสามารถวาดลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เขาก็จะมาลงคลิปสอนนะ เพราะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็คืออาทิตย์เพิ่งผ่านมานี่แหละ อันวันนี้มัน ก็คือมันไม่ว่างนะคะ ทุกคนแล้วอาทิตย์ วันจันทร์นะคะ ทุกคนวันจันทร์ที่ผ่านมานะ มันเขาเป็นวันสอบวันแรกนะคะ ทุกคน เขาเป็นวันสอบวันแรกก็เลยไม่มีเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์ที่สอบพอดีแล้วมันก็ไม่ว่างเลยนะ จริงๆเขาจะลงตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะคะ แต่ว่าวันพฤหัสนะคะเขาก็ไปกรุงเทพอีกเขาไปขนของที่บ้านแม่นะคะเขาก็เลยไม่มีเวลาเลยทีนี้ เพราะว่าวันพฤหัสเขาไม่ได้เอาของไปด้วยนะคะเขาก็เลยย้ายมาวันเสาร์แทน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาลงแล้วค่ะทุกคน ก็ตรงนี้นะคะบัตรนะคะ ทุกคน ข้างหลังนะคะ เปลี่ยนจากไอ้ตรงคำ YouTube ตรงนี้เป็นแบบเราจะเขียนอะไรลงไปก็ได้นะคะ ทุกคนวันนี้เขาก็มาลงคลิปสอนแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนนะคะสามารถแบบใช้เป็นการ์ดอะไรก็ได้นะคะ ที่แบบมันจะเอามาเทียบกับกระดาษนะคะทุกคนนี่อันนี้เขาใช้การ์ด ลากเส้นเทียบกับกระดาษไปแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม เขาใช้เป็นการ์ดอันนี้นะคะ เทียบลงไปกับกระดาษนะคะ ใช้ดินสอตีเป็น เทียบกับกระดาษนะทุกคน แล้วก็อย่างต่อมานะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ตีเส้นตีเป็นกรอบแบบกรอบรูปเราทุกคนนี่ ตรงนี้เลย ตีเป็นกรอบรูปของเราแบบนี้เลยนะคะทุกคน <laughs> โคมไฟจะคน <coughs> ให้ทุกคนตีเป็นกรอบรูปเลยนะคะเดี๋ยวเขาตีแป๊บนึง เขาก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่มันจะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะ มันอาจจะไม่เห็นก็ได้เขาลองปิดไฟ <laughs> ไม่เห็นหนักกว่าเดิม ดินสอมันอ่อนนิดนึงอะทุกคน เขาก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็สามารถวาดรูปแบบเป็นวาดรูปล่างๆของเราลงไปได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าเขาจะวาดแบบ เป็นจิบิเฉยๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้เขาก็วาดเสร็จแล้วนะคะ มันจะเป็นจีบีแบบนี้เลยนะคะ ไม่รู้มันเป็นจีบียังไงไม่รู้นะทุกคน แต่ว่าเขาก็พยายามวาดแบบคร่าวๆนะคะ เขาก็จะพยายามแบบ เขาก็จะพยายามแบบสอนอย่างละเอียดนะ แต่ว่าไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะทุกคน ต่อมานะคะ ให้ทุกคนวาดเป็นอันนี้ชื่อเราได้เลยค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนจากชื่อเป็นข้อความอย่างอื่นก็ได้เลยนะคะไอ้ตรง YouTube กับตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถเขียนเป็นข้อความได้เลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวเขาจะเขียนเป็นข้อความแล้วกันนะทุกคน ก็ทุกคนก็ต้อง ขึ้นกรอบแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่ ขึ้นกรอบแบบนี้มาก่อนนะ แล้วก็เขียนข้อความได้เลยนะคะ นี่เขาก็วาดรูปเป็นกรอบแบบนี้แล้วนะคะ เขาเขียนว่าจีบีน้อยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ ทุกคนนะคะ จะต้องวาดแบบเหมือนเป็น เหมือนเอาไว้ติดๆอะทุกคน QR code มั้ง ไม่น่าจะไม่ใช่ QR code นะทุกคน ให้ทุกคนวาดไปเลยนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนเป็น คล้ายๆแบบเป็นแต้มของเซเว่นนะทุกคน ทุกคนเคยเห็นไหม มันเหมือนแบบ เขียนวันไปด้วยมั้ง ไม่แน่ใจ เขาก็จะไม่ได้วาดละเอียดขนาดนั้นทุกคน นี่ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เป็นอย่างนี้เลย ต่อมานะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ วาดไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ยแมว ทุกคนสามารถวาดเป็นสัตว์อะไรได้เลยนะคะ ทุกคน หรือว่าใครจะไม่วาดก็ได้นะ แต่ว่าเขาขอเลือกไม่วาดดีกว่า แต่ถ้าใครอยากวาดก็วาดลงไปได้นะคะ ทุกคนนี่ ไอตัวแมวตรงนี้นะ ทุกคนสามารถวาดลงไปได้ นะคะ ให้ทุกคน วาดด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ ทุกคนสามารถวาดรูปอะไรลงไปได้นะคะ ที่แบบ ทุกคนไม่ต้องวาดรูปอันนี้ลงไปก็ได้นะ ทุกคนจะวาดรูปอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ นะคะทุกคนเขาก็วาดด้านหลังเสร็จแล้วนะเขาก็เขียนว่าสวัสดีนะเฉยๆนะคะทุกคนเพราะว่าไม่รู้จะเขียนข้อความอะไรนะคะใครสามารถเปลี่ยนตัว YouTube ตรงนี้กับตรงนี้ได้ว่าจะเขียนอะไรก็ได้นะคะทุกคนก็คือออกแบบเองเลยนะคะแล้วแต่ทุกคนเลยนะ คะก็ให้ทุกคนตัดเส้นได้เลยนะคะ นะคะทุกคนตอนนี้ก็ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมานะคะก็ให้ทุกคนลบรอยดินสอออกให้หมดนะคะทุกคนเดี๋ยวเขาไปลบรอยดินสอแป๊บนึงนะ ค่ะลบรอยดินสอแล้วมันก็จะไม่มีแบบเป็นรอยดินสอแบบเทาๆนะทุกคนต่อมาก็ให้ทุกคนนะคะระบายสีตกแต่งได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะระบายสีตกแต่ง ตอนนี้นะคะก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะเขาจะระบายแบบไม่ได้สวยมากนะทุกคนวันนี้ระบายล่างๆนะคะต่อมานะคะก็ให้ทุกคนตัดได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ตัดครบทั้งสองด้านแล้วนะคะทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะ ใช้ เทปเป็นกาวแบบเป็นกาวสองหน้าแบบเหมือนเป็นโฟมนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะแปะทั้งหมด4มุมแล้วก็ตรงกลางนะคะ นี่นะคะเชมก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ทุกคนแกะไอ้ตรงกระดาษตรงนี้ออกนะคะทุกคน พอทุกคนแกะอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็เอาอีกอันนึงนะคะมาติดประกบกันได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนก็ติดประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นการ์ดแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ก็เสร็จไปแล้วนะคะทุกคนกับการสอนทำการ์ดอันนี้นั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนสามารถขอกันมาได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะทำเป็นตัวการ์ดแบบนี้ให้นะคะ เพราะว่าเขาก็ทำให้ FC ไปแล้วนะคะ3คนอยู่ในกล่องนี้นะคะ ก็จะเอามาเก็บในกล่องนี้นะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะ